ชิงสวัสดีค่ะคุณผู้ชมอาจารย์
อะไรคะตกใจเลย
คุณคะคุณคะ
อะไรกันลูก
โอ้แม่เจ้า
อะไรกัน
seiyashop ส่งไมโครเวฟมาให้เด็กจิ๋วแล้วค่ะเนี่ย โอ้โห
seiyashop ก็เป็นร้านของเล่นจะมีไมโครเวฟยังไงคะ
โอ้ ล้อเล่นค่ะ อันนี้คือกล่องเฉยๆค่ะแต่
น่าจะเป็นกล่องใส่ของ
ข้างในเป็นของเล่นค่ะ
เออแม่คิดว่าเป็นของเล่นแหละเพราะจะใส่รวมมา
แล้วก็มีแล้วก็มีของเล็กๆอีกห้ากล่องค่ะ
กล่องเล็กๆอ่าจะแกะอะไรก่อนดีคะยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้าง
อันนี้เลยค่ะ
อันใหญ่เลยเหรอคะ
เอ้ยตักเล็กไปดีกว่า
อันเล็กไปใหญ่อ่าได้ได้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ดี
อ่ะเอาไงกันแน่
อันนี้แล้วกัน
อ่าเล็กไปใหญ่เล็กไปใหญ่โอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอกันไก่ขอกันไก่อยู่ในโอ่เอ้ย ไม่แม่จ๋าแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะแกะกล่องเล็กกันนะจ๊ะ
อ่า
เอาตัดแบบมันไหมคะ
เอาแบบธรรมดาพอค่ะ
ชมุนเอาแกะแบบเผือกไหมคะ
แบบเผือกคืออะไรคะ
ไม่บอก เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรคะอะไรคะ
นี่ ของเล่นญี่ปุ่นค่ะแม่เดี๋ยวแม่ปรึกษาข้อมูลนี้ก่อนนะคะเด็กจิ๋วจะอ่าน
เดี๋ยวนี้อ่านเองอ่ะอ่านเลยค่ะอ่านเลยค่ะ
เปียเรียกีเฉียดกินแต่ ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว สามคำแรกอะไรคะเมื่อกี้เนี้ยอะไรคะ
เปียกินเตียเชีย
<laughs> น้องพิมพ์เบียร์แบบชินจังกินแต่ไม่เมาเบียร์เชียร์แก อ๋อเป็นเบียร์ชินจังอันนี้คุณแม่เคยเห็นนี่เบียร์ชินจังนะคะนี่ดูจากรูปข้างหลังก็คือเหมือนเอาเป็นผงเนี่ยแหละใช่ไหมไปผสมแล้วก็จะเป็นเหมือนเบียร์จริงๆคงเป็นขนมแล้วก็กินนะ
กินหมูเก็บเก็บเก็บค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ DekJewNewToys นะคะจะมารีวิวนี่ค่ะขนมทำเอง
อะไรเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเหลืออีกตั้งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ากล่องนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะ
โอ้ แกมุนแกะแบบพืชที่อยู่ใต้ดินไหมคะ
เดี๋ยวเลิกเล่นมุกค่ะเนี่ยคุณแม่ปวดหัวที่จะคิดตามแล้วนะ เอาอ่านอ่านจดหมายอ่ะเดี๋ยวแม่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูก่อน ท่านผู้ชมเขารู้แล้วว่าคืออะไร
นี่ไม่มีอะไร ว่างเปล่ามากเลยค่ะ
อีกด้านหนึ่งค่ะ <laughs> นี่มุกเหรอคะ
ถูกขู่ตูกชิงบูกไม่ได้ไหมอีอะอือ
นี่แม่เที่ยวไปโม้กับคนนู้นคนนี้ว่าพิมอ่านหนังสือออกแล้วว่าค่ะลูก
กิน ปีจีกีก็
ฮะ
อ่านสิงเสียงจู
อ๋อค่ะนี่
ค่ะ
ชุดขนมญี่ปุ่นแบบใหม่เซ อ่า seiyashop ส่งมาให้ลองการเป็นชุดทำขนมญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ ว้าวแบบใหม่เลยนะ เรายังไม่เคยทำนี่แล้วชุดนี้น้ำเขาเป็นแบบอิตาเลียนโซดาใช่ไหมสีฟ้าๆน่ากินจังเลยอ่ะ
ญี่ปุ่นนี่ จมูนจะเก็บแบบสับปะรดไหมคะ
คืออะไรคะมีตาเยอะๆหรอ
ใช่ค่ะ
งงนะคะเนี่ย อุ้ยอะไรคะอุ้ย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 เบาๆค่ะเบาๆอะไรอะ
แกะ
ซองแดง
แกะดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านจดหมายก่อนค่ะอ่านจดหมายก่อน ซองแดงเหมือนอะไรอะอั่งเปานี่นารู้จักอั่งเปาไหมเนี่ย อั่งเปาคืออะไรคะ
เป่าวุ้นเส้น
เฮ้ย ไม่โอ๊ย
เอาแค่มูลขาแต่อ่างเปาคืออะไรคะ
อั่งเปาก็คือเนี่ยซองแดงอังก็แดงใช่ไหม อั่งเปาซองแดงเนี่ยเวลาตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะแจกกัน ตรุษจีนทั้งที seiyashop ขอมอบอั่งเปาซองหนาๆมาให้นะคะอีอี มีอีอีด้วย โอ้โหขอบคุณมากใช่แล้วตอนนี้มันประมาณตอนนี้เป็นปลายเดือนธันมกราเดี๋ยวต้นเดือนกุมภาจะเป็นวันตรุษจีน
แกะได้ไหมคะ
แกะไม่ได้นะคะเพราะว่าอั่งเปาเขาต้องไว้แกะวันตรุษจีน
หรือแกะให้ดูก่อนอันหนึ่งเอาไหมคะ
ต้องแกะตรุษจีนเดี๋ยววันตรุษจีนเนี่ยวันที่แปดแม่จำได้ว่าเป็นวันที่แปดกุมภาค่อยแกะนะคะอีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
เย้
อ่าขอบคุณนะคะอั่งเปาตัวตัว
ขอบคุณค่ะแค่มุนค่ะและแค่มุนจะแตะแจกอั่งเปาให้เพื่อนๆด้วยบ้างคะ
มีตั้งเยอะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเดี๋ยวแจกให้แจกให้เพื่อนๆด้วยน้องพิมพ์หนึ่งน้องพิมพ์หนึ่งอีกเหลืออีกกี่อันให้เพื่อนๆคะถ้ามีเจ็ดให้น้องพิมพ์หนึ่งอีกกี่อันคะ
โอเคแค่มุนค่ะ กล่อง อืมก็หงค่ะ
หกใช่หกอันให้เพื่อนๆคอยติดตามนะคะวันตรุษจีน
เนี่ยแค่มุนค่ะ แต่กล่องต่อไปให้แคมูลแกะค่ะแต่เด็กอยู่เขาไปเล่นสกูตเตอร์ก่อนค่ะ
อะไรคะ กล่องต่อไป มาเลยอ่า อะไรอะลูก
วิ่งดูนี่สิคะ
อะไรอะลูก
นี่อะไรนะพี่สกุชชี่ต่างต่างๆแล้วก็มีวิ
อ่านอ่านอ่านค่ะอ่าน
แล้วก็มีนะที่บีบแล้วก็มีพวกเครื่องตกแต่งด้วยน่าจะเป็นของป๊าป๊าพาแน่ๆ
อ๋อเขาเขียนว่าบางครั้งเขาก็อยากได้สกุชชี่แบบของเขาเองงั้นทำเองด้วยชุด แต่งสกุชชี่เลยดีกว่าแสดงว่าเป็นชุดแต่งสกุชชี่นี่มันเป็นนิ่มๆใช่ไหมคะลูกนี่ให้เป็นให้เพื่อนๆดูอันนี้น่าจะเป็นแบบ ชุดแต่งสกุชชี่นะเอาอันนี้แม่เคยเห็นที่ป้าป้าพาเคยพกมาเล่นบ้านเราอ่ะเหมือนไว้บีบแต่งหน้าแล้วก็มีกล่องประดับเล็กๆน้อยๆแบบแบบแบบนี่กล่องนี้ก่อนค่ะอ่ะ
แคมูล
อ่ะจะไปเล่นอะไรอีกไหมคะแล้วแม่แกะ
เหมือนเดิมค่ะ
อุ้ย
ปลาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า
ท่านเคยดูจริงปะวุ้นจิ้นเป็นยังไงคะลักษณะ
เป่าบุญจินก็มีมีพระจันทร์ตรงหน้าผากสีดำดำ
โอ้แสดงว่าเคยดูจริง
แล้วก็ใส่หมวกสีดำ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 แล้วเขาแล้วเขาก็
เหรอโอเค แล้วเขาพูดว่าอะไรมานั่งนี่
โหดมากเลยอะ
เขาบอกว่าอะไร
เก้าเนี่ย
อะไรนะ
เขาโหดมากเลย
เขาพูดว่าอะไรนะเกาอะไรนะ
ไม่ใช่
เขาพูดว่าอะไร
หนูจำไม่ได้เลยหนูจำได้
เครื่องประหารหัวสุนัขอย่างนี้ปะ
โอ้โหหัวสุนัข
เอาเร็วๆเปิดเปิดเปิดแกะละ
โอ้ยขนมกระดาษลงหัวใจ ใจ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 
โอ้โห เยอะแยะเลยกี่อันกี่อันนับเขานับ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 
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่หมายถึงห่อกี่ห่อหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
เออเออไม่ใช่
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไม่ได้นับเป็นดวงสิ อ่ะมั่วละมั่วมั่วหนึ่งสองนับดีๆค่ะนับเป็นห่อนี่
หนึ่ง สองสี่หก
เออหนึ่งสองสาม
รถเด็กจิ๋วเดี๋ยวนี้จากนับเป็นคู่แล้วเหรอคะ
เออสองสี่หกจริงๆด้วยแม่งงอ่า seiyashop บอกว่าอะไรคะนี่ Happy Valentine ค่ะ
โอ้ขอบคุณ seiyashop ค่ะ
เขียน
พี่พิมพ์รักน้องเซย่านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียนโน้ตหวานๆด้วยขนมกระดาษรูปหัวใจให้คนที่เรารักนะคะนี่ต้องเขียนให้แม่ด้วยนะ
เริ่มเลยค่ะ
ยังค่ะ อันนี้ฟังค่ะเรารีวิวในวันวาเลนไทน์นะคะ
เย้
ส่วนที่เหลืออีกห้าอันเนี่ยเดี๋ยวเราก็
แจกแฟนคลับนะละ
แจกเออ อันนี้รีวิววันวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่คะ
หนูเชื่อค่ะว่าแฟนคลับจะต้องเขียนชื่อเด็กจิ๋วมากที่สุดเป็นจำนวนมากที่สุดเพราะเด็กจิ๋วเพราะแฟนคลับรักเด็กจิ๋วมากที่สุด
ทำไมอ่ะ โอ้ยรู้ได้ยังไงว่าเขารักตัว รู้เหรอ
ตัวตัวตัวเอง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 
อ่าอ่าวาเลนไทน์วันที่เท่าไหร่ยังไม่บอกแม่เลยค่ะ
วันเลนไทน์วันที่ยี่สิบห้า
สิบสี่กุมภาค่ะ
ไอ้ยะ
อ่ะนี่มาถึงกล่องใหญ่แล้วค่ะ
จุ่มจืด